ค่ะเราอยู่กันนอกสถานที่อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กันที่ ร้านลูกค้าค่ะ เองวันนี้จะมาถ่ายคอนเทนต์ ลูกค้าออกรถ4ประตูไฮแลนเดอร์นั่นเองคันนี้เลยสวยมากเลยวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านรับชมบรรยากาศในการ มาถ่ายคอนเทนต์ในวันนี้ด้วยกันเห็นไหมเราเอาคันนี้มานะ cab 4 2.2 L สเกิร์ตรอบคันคันเซอร์นั่นเองนี่แต่ลูกค้าออกคันนี้นะ4ประตูไฮแลนเดอร์สวยมากใส่คิ้วล้อด้วยนะคะทุกคน ไปดูบรรยากาศกัน มีเซตกล้องอยู่ ทีมงาน คุณภาพ ทีมงานคุณภาพ นี่รถลูกค้าคันนี้เลย4ประตูไฮแลนเดอร์ 3.0 เกรด M ใส่คิ้วล้อหล่อมาก เกรด M ตัวท็อปสุดค่ะ ติดไหม เริ่มเลยเหรอ อุปกรณ์พร้อม เซ็ตกล้องพร้อม กดแล้วนะ มองตัวนี้น่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เฮาวนไปตางไหน ออกหน้า อบจ. นี่เนาะ แล้วก็วนกลับมา อันนี้คือถ่ายภายใน แต่ความจริงมันก็ขับม่วนแล้ว อยู่แล้วมันก็เจ้าปี้แก้ว แล้วก็ได้เครื่อง 3000 นำเนาะ เกียร์ออโต้ ขับง่ายสบายขา ดูกระแตน้อยของเรา ร้อนไหม อัก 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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาร้อนไหม ไม่ <laughs> เราก็ขับไป เกียร์ออโต้ ขับง่ายสบายค่ะ ขออนุญาตยืมรถลูกค้ามาเอนนิดนึง <laughs> เอนถ่ายคอนเทนต์ค่ะทุกคน หนึ่ง เจ้าให้พอได้แล้วหนึ่ง เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ เก็บกล้องแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย จู๊